อาหารอีสานแซ่บๆกันครับผม มีลาบต้มแซ่บซุปหน่อไม้ครับผมพี่ แซ่บๆเลยเด้อพี่น้องเอ้ยพี่ เดี๋ยวเราไปดูบอส Channel กันครับผมไป นี่เราก็อยู่ในช่อง บอส Channel เช่นเคยนะครับใครที่เข้ามาชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับวันนี้ก็สไตล์อีสานนะครับเนาะพี่ มีลาบ <laughs> พี่น้องพี่ลาบด้วยพี่น้องเอ้ย มาก็ตลกแล้วครับมีข้าวเหนียวนำพี่ กระติกเหล็กพี่น้องมา ไม่พูดช้าผมมีผักกับแกล้มมากมายแล้วผมเดี๋ยวจะมาว่าสู่ฟังเด้อว่ามีผักอะไรบ้างพี่ เปิดข้าวเหนียวฮ้อนๆก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย พี่ ปาดิโท พี่ มับ ต้อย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 พี่ ลาบคำบักย่ายี่พี่ชิ้นเนื้อพี่ เนี่ย อือหือ หือ อือหือ แซ่บแห้ง เพื่อ มีสันคอหมูนำเพื่อ แจ่วแจ่วเด้อพี่น้องเอ้ย เพื่อ ข้าวเหนียวฮ้อน มีลาบแล้วก็ซุปหน่อไม้แล้วก็ ต้มแซ่บเด้อพี่น้อง เพื่อ ซุปหน่อไม้ เฮ้ มาด ใบหัวละพาม พี่ ต้มแซ่บมีเนื้อพี่ โอ้เนื้อขาแขะ สดร้อนๆเด้อพี่น้อง แซ่บแฮง ต้มแซ่บไหม ปัด แซ่บแซ่บ คำโตๆเด้อพี่น้องเอ้ย เปียคำโตๆเด้อ ต้นหอมผักชีนำ พี่ซุปหน่อไม้อีสานบ้านเฮาเด้อของแซ่บของแซ่บ นี่ผู้ใดบ่กินเนี่ยถือว่าพลาดถือว่าพลาด หน่อไม้ส้มเปรี้ยวอำลำ ลาบเด้อพี่น้องเอ้ย พกหัวพ่อมาเนี่ยสไตล์อีสานเด้อพี่น้อง <laughs> นี่ สวัสดีโถ ลาบ เฮ้ย แซ่บแห้ง เฮ้ย มา เนื้อหลายบักคัก ลาบแซ่บแห้งบอกเลย กดไลค์ให้นำเด้อพี่น้องเอ้ยคนละหนึ่งไลค์กันนะครับ มาพี่น้อง เปิบเข้าไป คำดีใหญ่พี่ เห็นเนื้อบ่เห็นเนื้อบ่ เนี่ย บรรยากาศ สบายสบายครับผมวันนี้ ทุกวันอาทิตย์ครับผมสบายมากเลยครับ พี่ ปนกันเบิ้ง สิแซ่บจังใดพี่ อู้คำใหญ่ เดี๋ยว ส่วนน้ำมันฮ้อนพี่ น้ำมันฮ้อน นี่เนี่ย เนื้อกรึบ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 พี่ เห็นป่ะ เห็นป่ะพี่ พี่ เด้อ แซ่บคักเผ็ดแห้ง พี่ ของอีสานมันเนี่ย ชอบมากครับชอบมาก เดี๋ยวข้าวเหนียวจำกระติกอยู่พี่ เฮ้ยจำกระติกอยู่ อู้ คำใหญ่ มาพี่น้อง เปิบ ต้นหอมผักชีน้ำ ปฏิโท พี่ มาเด้อพี่น้องเอ้ย สิมาซิมเบิ้ง แซ่บแห้ง เนี่ย ปฏิโท เนี่ย อร่อยครับอร่อย เคี้ยวกันไม่ละเอียดทีเดียวเลยครับ เด้อพี่น้องเอ้ย นี่ จิ้มมันซะเลยครับผมนี่ ลาบจิ้มแจ่ว เนี่ย เฮ้ย พาคิโดเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ้ยบ่ มาเลย มีซิมกันบ้าง มันมีความกรึบๆด้วยครับ กรึบๆเลย มันก็นุ่มมากเลยครับ อร่อยจนหยุดไม่อยู่กันทีเดียวเลยนะผมนี่ข้าวเหนียวคำใหญ่แบบคำใหญ่เลยนะผมมา นี่ อลังการเกิน <laughs> นี่อร่อยจนหยุดไม่อยู่จริงๆครับพี่ เออ อ่ะน้อง เนี่ย โอเคครับและสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปแบบกินอีสานแบบนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามนะครับผมและสำหรับคลิปนี้นะบอส Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม